แนวทางการปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐเมื่อได้รับคำขอข้อมูลข่าวสารจากประชาชน ประการแรกต้องตรวจดูว่าหน่วยงานของตนมีต้นฉบับหรือสำเนาของข้อมูลข่าวสารดังกล่าวอยู่ในความครอบครองหรือไม่หากไม่มีอยู่ในความครอบครองและเข้ากรณีหนึ่งกรณีใดดังต่อไปนี้ให้หน่วยงานของรัฐที่รับคำขอให้คำแนะนำแก่ผู้ขอไปยื่นคำขอต่อหน่วยงานของรัฐที่ควบคุมดูแลข้อมูลข่าวสารดังกล่าวโดยไม่ชักช้า 1. กรณีข้อมูลข่าวสารที่ขออยู่ในความควบคุมดูแลของหน่วยงานส่วนกลางหรือส่วนสาขาของหน่วยงานแห่งนั้นให้หน่วยงานที่รับคำขอแนะนำให้ไปยื่นคำขอต่อหน่วยงานที่ควบคุมดูแลข้อมูลข่าวสารนั้นโดยไม่ชักช้าเช่นประชาชนยื่นขอข้อมูลเกี่ยวกับแผนอพยพประชาชนกรณีเขื่อนที่จังหวัดกาญจนบุรีเกิดความเสียหายเนื่องจากแผ่นดินไหวโดยได้ยื่นต่อการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแม่เมาะจังหวัดลำปางแต่ข้อมูลเกี่ยวกับแผนอพยพดังกล่าวอยู่ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตจังหวัดกาญจนบุรีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแม่เมาะจังหวัดลำปางเมื่อได้รับคำขอไม่จำเป็นต้องติดต่อประสานงานเองเพื่อให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่จังหวัดกาญจนบุรีจะส่งข้อมูลข่าวสารแผนการอพยพประชาชนมายังการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่แม่เมาะเพื่อมอบให้แก่ผู้ยื่นคำขอต้องแนะนำให้ผู้ขอไปยื่นคำขอต่อการไฟฟ้าฝ่ายผลิตจังหวัดกาญจนบุรีหรือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตส่วนกลางซึ่งเป็นหน่วยงานผู้ควบคุมดูแลข้อมูลข่าวสารดังกล่าวโดยเร็ว 2. กรณีข้อมูลข่าวสารที่ประชาชนยื่นคำขอนั้นอยู่ในความควบคุมดูแลของหน่วยงานของรัฐแห่งอื่นซึ่งมิใช่หน่วยงานของรัฐที่ประชาชนมายื่นคำขอเช่นมีผู้ยื่นคำขอข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งจริงๆแล้วข้อมูลข่าวสารดังกล่าวเป็นข้อมูลข่าวสารที่มีอยู่ในความรับผิดชอบและควบคุมดูแลของกระทรวงการคลังเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีหน้าที่ต้องแนะนำให้ผู้ขอไปยื่นคำขอต่อกระทรวงการคลังในฐานะหน่วยงานของรัฐที่ควบคุมดูแลข้อมูลข่าวสารนั้นโดยตรงต่อไป 3. กรณีข้อมูลข่าวสารที่มีผู้ยื่นคำขอเป็นข้อมูลข่าวสารที่จัดทำขึ้นโดยหน่วยงานของรัฐแห่งอื่นและได้มีการกำหนดชั้นความลับไว้ตามระเบียบว่าด้วยการรักษาความลับของทางราชการพ.ศ. 2544 เช่นลับ ลับมาก หรือลับที่สุดหน่วยงานของรัฐที่ได้รับคำขอจะต้องส่งคำขอให้หน่วยงานของรัฐผู้จัดทำข้อมูลข่าวสารนั้นพิจารณาเพื่อมีคำสั่งต่อไปเช่นสำนักงานปปช.มีหนังสือลับถึงกระทรวงแห่งหนึ่งให้ตรวจสอบการทุจริตของเจ้าหน้าที่ระดับสูงในกระทรวงต่อมาเจ้าหน้าที่ผู้ถูกตรวจสอบมีหนังสือถึงปลัดกระทรวงเพื่อขอสำเนาหนังสือลับที่สำนักงานปปช.มีถึงกระทรวงกรณีเช่นนี้กระทรวงจะต้องส่งคำขอข้อมูลข่าวสารไปให้สำนักงานปปช.
ในฐานะหน่วยงานของรัฐที่เป็นผู้กำหนดชั้นความลับเป็นผู้พิจารณาและแจ้งผลการพิจารณาให้ผู้ขอทราบโดยตรงต่อไปว่าจะสามารถเปิดเผยข้อมูลข่าวสารดังกล่าวได้หรือไม่ ซึ่งกรณีตามตัวอย่างเมื่อกระทรวงได้มีหนังสือส่งคำขอข้อมูลข่าวสารไปยังสำนักงานปปช.แล้วอย่าลืมนะครับกระทรวงควรมีหนังสือแจ้งให้ผู้ขอทราบด้วยเพื่อที่ผู้ขอจะได้ไปติดตามเรื่องจากสำนักงานปปช.ต่อไป